คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะ ที่วันนี้ชีวิตย่ำแย่ อยากมีชีวิตใหม่ อยากเปลี่ยนแปลงชีวิต อยากพลิกชีวิต พี่คุณอยากบอกนะคะ เทคนิคเคล็ดลับนะคะ คุณต้องกล้า ที่จะตัดสินใจ เลือก เส้นทางเดิน ให้กับชีวิตของตัวเอง no สน no care เลิกห่วง เลิกสนใจ เลิกกังวล เลิกคิด เกี่ยวกับคนอื่น ไม่ว่าญาติพี่น้อง ไม่ว่าใครก็ตาม เขาก็ต้องมีเส้นทางเดินของชีวิตของเขา แต่ชีวิตของคุณ ในวันนี้ถ้าคุณยังเอาตัวไม่รอด คุณจะไปช่วยใครได้คะ ตัดสินใจเลือกเส้นทางชีวิตให้ตัวเอง พลิกชีวิต เปลี่ยนแปลงชีวิต ประสบความสำเร็จ มีความสุข ความร่ำรวย เจริญรุ่งเรือง แล้วคุณกลับมาช่วยเหลือพวกเขายังไม่สายค่ะ ในวันที่พวกเขาไม่มีคุณ เขาก็ต้องเรียนรู้การเอาตัวรอดอย่างแน่นอน